สำหรับใครที่ใช้ซัมซุงนะครับ เวลาเสียบชาร์จแล้วเสียงชาร์จมันหาย แถมวงแหวนก็ไม่ขึ้น แก้ไขได้นะครับ ส่วนจะมีวิธีการทำยังไง ไปดู เดี๋ยวเราไปเปิดเสียงชาร์จกันก่อนนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า ไปแตะที่คำว่าเสียงและการสั่น ไปที่เสียงของระบบ และให้เราไปเปิดตรงคำว่าการชาร์จครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราแตะย้อนกลับ แตะย้อนกลับอีกที ต่อไปนะครับเราจะไปเปิดวงแหวนกัน ให้เราเลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ ไปแตะที่คำว่าการช่วยเหลือการเข้าถึง ไปที่เสริมการมองเห็น เลื่อนลงมานิดนึงครับ และให้เราไปปิดคำว่าลดภาพเคลื่อนไหว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองเทสดู ผมจะกดพักหน้าจอนะ โอเค เดี๋ยวลองเสียบชาร์จนะครับ ทั้งวงแหวนแล้วก็เสียงกลับมาแล้วนะครับ ยังไงก็ไปทดลองทำกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปครับ